วิ่งอย่าวับอย่าวิ่งอย่าวับอ่ะนั่งดีๆก่อนครับ อุ้ยตัวป้อมนะ ดากมันใหญ่จังลูก
ในใจคิดเลยฮะ
งั้นนี่ไงกินไก่ฟิตได้ไงดากใหญ่อย่างข้าวไฟ เนี่ย ตะโลแกนละอกไก่ฟิตได้ กินแล้วดากใหญ่อย่างเจ้าไฟจานู <laughs> อุ้ยเนี่ยอะไรคะเนี่ยยาวมาถึงหัวแม่
ห้ามมา
โอ้โห ยาวขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าตอนเลยเนาะก็ยาวขนาดเนี้ย
เป็นธรรมชาติฮะ
จะได้ไปเปิดวิก
ปากวิทำไมฮะเดี๋ยวหัวล้านฮะ
<laughs> เปิดวิกก็เจ้โอ้โห ให้เขามาโชว์กันบ้างใครยาวได้กว่านี้ ครับ ประชันความยาวไงแล้วทำไมอยู่กี่ปีก็แม่นี่หนวดงอกไปเส้นนึงเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจฮะ
เครียดมั้งไอ้
ทำไมชีวิตผมมันงอกงอกฮะ
แก่
งอกเส้นเดียวเลยฮะ
เออ
มึงมันเป็นแมวแก่นี่ เหมือนอาแปะอาแปะที่ขายของจำอะมีหนวดเส้นเดียวเงี้ยเหมือนเลยมึงอะแล้วพี่พ่อก็เหมือนอาม่าฮะ
เออ เออ
อาม่าที่ต้มทิ้งไว้10 นาทีฮะเส้นอึกฮะ
ตะควิกอิงอะมั้ง